ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะไป ซื้อของกันที่ พี่ญาน้ำพริกพี่ญาคนรุมนะครับที่ เส้นถนน คลองหลวงเนาะ
คลองสาม
คลอง 3นะครับ โอเค ตอนนี้นะครับก็เข้ามาที่ ถนนเลียบคลอง3นะครับจากเส้นคลองหลวงนะครับเพื่อจะไปร้านพี่ญาคนรุมนะครับจากถนนใหญ่เนี่ยก็เข้ามาเนี่ยประมาณ6กิโลครึ่งนะครับถ้าดูจาก GPS ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ4กิโลกว่าๆนะครับ
เออ
ครับตอนนี้ก็จะให้ดูนะครับว่าจริงๆของพี่ญาเนี่ยเขาจะอยู่คลอง3 13/3นะครับซึ่งซ้ายมือเนี่ยถ้าดูที่ริมถนนเนี่ยก็จะมีป้ายนะครับ ว่าซอยเป็นซอยคลอง3ทับเท่าไหร่ทับเท่าไหร่นะครับ ได้เป็นข้อสังเกตเนี่ยอันนี้เราถึงเท่าไหร่นะ 10/3-1 เนาะแต่ของพี่ญานี่ 13/3 นี่ถึงแล้วนะครับ
รับสาย
พี่ญาคนรุมจอดรถในซอย ทางเข้าร้านนะครับ จอดตรงไหนวะจอดรถในซอย
เลี้ยวซ้ายนี่
นะครับ เราก็จอดตรงนี้แล้วกัน ไปชิวคลอง13ซอยคลอง3
เข้าไป
13/3-1นี่มีลานจอดรถอยู่ตรงนี้ นะมีลานจอดรถนี่ซ้ายมือเนี่ยเป็นร้านแกเนาะแสดงว่า
นี่ไงนี่ไงเขาถ่าย
ที่ขายอยู่ตรงนี้ คนที่มาซื้อกันเยอะแยะเลย จอดรถด้านในนะคะ
ข้างในนู้นเลยสถานีที่สีเขียวอ่ะ
อ๋อตรงนี้ไม่เกี่ยวเหรออุ้ยนี่มีรถเลยเนี่ยรถ อ๋อ
รับไปจอดตรงนั้นเราก็ขึ้นไปจอดตรงนู้นเลย จะได้ไม่ต้องเดินไกลไงจะได้จอดนี่เลย
มี
ร้านอาหารที่เข้ามานะ
รปภ.ด้วย
ดูตรงไหนตรงนี้จอด
ครับเราก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับทางเข้าร้านพี่ญาคนรุมนะครับ ก็ ก่อนถ่ายทำรายการนะครับผมก็ขออนุญาตแล้วนะครับแล้วก็จะมีการส่งคลิปตรวจก่อนนะครับ พอเข้ามานี่ข้างด้านหน้านี่ครับก็จะเป็น ครับ มีจ้อปูยักษ์อ่างศิลานะครับก็เป็นอาหารพร้อมทานนะครับพอเข้ามา ส่วนใหญ่เป็นอาหารพร้อมทานก่อนนะครับ เค้กหน้านิ่มนะครับ10 บาทอันนี้ต้องแวะแน่ๆผมเดี๋ยวต้องจัด สัก10 อันนะครับเค้กหน้านิ่ม ครับ พอเข้าไปด้านใน ก็จะมีข้าวหลาม ลูกชิ้น ครับข้างในนี้มีลูกชิ้นทอดนะครับ แล้วก็ข้าวหลาม ชิ้นนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็มีเป็นส้มด้วยนะครับ ด้านหน้านะครับพอเข้ามานะครับ ด้านหน้าสุดตรงนี้ก็จะเป็นแคชเชียร์นะครับ ถ้าซื้อของจากด้านในแล้วนะครับก็ออกมาคิดเงินกันตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมฮะมีรอคิดเงินกันอยู่เยอะเลยนะครับมีรถเข็นให้แล้วก็มีถังบริการนะครับใส่เป็นถังๆนะครับ พอเข้ามานะครับโซนแรกเลยนะครับก็ จะเป็น อาหารแช่แข็งกันนะครับของสดนะครับ ต่อจากของสดไปนะครับ ก็จะเป็นโหมดของแห้งนะครับของเด็ดเราอยู่ตรงนี้นะครับ นี่น้ำพริกนะครับแบบทั้งกระปุกนะครับตรงนี้เป็นน้ำพริกกระปุก เห็นเขาว่าเท่าที่ถามเนี่ยมีให้เลือกกว่า40 ชนิดเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เลือกไปเยอะแล้วนะครับ ด้านขวาก็เป็นของแห้งนะครับน้ำปลา หมูหวานหมูแผ่นนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับที่ผมเลือกของไว้ก็จะเลือกใส่ถังเลยนะครับอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เลือกไว้5 ถังแล้วนะครับ นี่น้ำพริกอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ น้ำพริกนี่เยอะจริงๆนะครับ น้ำพริกเนี่ยนอกเหนือจะเป็นแบบกระปุกแล้วก็ยังมีแบบ ที่เป็นซองด้วยนะครับซองนึงก็มี2ไซส์นะครับคือซองเล็กกับซองใหญ่ นะครับ ก็ขนาดเล็กขายง่ายพร้อมทานนะครับ น่าซื้อไปขายนะครับผมก็เลือกไปเยอะอยู่นะครับถัดจากแบบซองก็จะมี พวกนี้ครับขบเคี้ยว นะครับ ขบเคี้ยวนี่ตรงนี้มีแคบหมูนะครับ แล้วก็ของขบเคี้ยวที่อยู่ในซองนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกถั่วทอดต่างๆนะครับ อันนี้คือด้านในสุดแล้วนะครับ เราเข้าถึงมาตรงที่สุดเลยเนี่ย
มีชื่อมีป้าย
ที่สุดเลยตรงนี้จะเป็นแบบชั่งกิโลนะครับ ชั่งกิโลนะครับก็ตักตามกิโลลองดูนะครับราคาอยู่ที่ผนังนี่นะครับ เท่าไหร่ก็ บอกกันแล้วก็ตักชั่งกิโลขายให้นะครับก็มีจำนวนเท่าๆกับด้านนอกเนาะ อันนี้เหมือนกับข้างนอกที่เป็นกระปุกหมดทุกอย่างเลยนะครับ ครับ ชนิดเดียวกันหมดทุกอย่างนะครับ แต่เพียงแต่ถ้าซื้อเยอะๆนะครับไปทานเองหรือว่าจะไปแบ่งขาย ซื้อทีละเป็นกิโลก็มาให้น้องเขาตักที่นี่นะครับสวัสดีครับอันนี้ของผมช่อง Tree MMM นะครับปกติก็ทำท่องเที่ยววันนี้ผมก็จะลองรับน้ำพริกพี่ญาไปขายเหมือนกันก็เลยมาดูตัวอย่างจากพี่นะครับ
ก็มีขายดีหลายตัวค่ะ วันนี้พี่มาเอาเป็นกระปุกไปก็600 กระปุก
ครับ อันนี้พี่มาจากที่ไหนนะครับ
มาจากนครศรีธรรมราชค่ะ
นครศรีธรรมราชครับผม
ค่ะ ก็เพิ่งมาถึงเมื่อเช้าค่ะ แล้วก็กะว่าจะเข้ามาขนสัก3 วันนะคะถึงจะได้ตามยอด
โอ
เพราะว่าตั้งใจจะมา
้
เอาตัวกระปุกเนี่ยตั้งใจจะมาเอาสัก600กระปุก แล้วก็เป็นซองก็1,000 ซอง
โอ้
ตอนนี้ทยอยเก็บอยู่ตั้งแต่เช้ายังได้ไม่ครบค่ะ
ครับ
บางชนิดที่ขายดีมากก็ต้องซื้อเป็นกิโลไปแพ็คเองค่ะ
อ๋ออย่างนี้ตัวอย่าง
ค่ะ อย่างเช่นหมู
ครับ
น้ำพริกกากหมูน้ำพริกหนังไก่ค่ะ
ครับ อ๋อ
ตัวนี้ ทางของพี่ญาออกไม่ทันคนและคนรอเยอะ พี่ก็เลยจะซื้อไปแพ็คเองค่ะเป็นกระปุกเองค่ะ
อ๋อ อ๋อครับผม
แล้วก็ยังรอลำไยอบแห้งอยู่ก็ยังไม่มา
อ๋ออันนี้พี่ก็จะมาทุกวันเลย3 วันมา
ค่ะจะมา
พักเพื่อรอของ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ค่อยกลับไปทีเดียว
ใช่ค่ะ ว่าต้องขนไปให้เต็มรถเลยค่ะมาทีหนึ่ง
ครับ อ๋อ มา กี่เดือนกี่วันมารอบหนึ่งเนี่ยครับ
ก็เดือนละครั้งค่ะ
อ๋อมาเดือนละครั้งนะครับ
ค่ะ
อ๋อขายอยู่ที่จังหวัดอะไรนะครับ
นครศรีธรรมราชค่ะ
มีชื่อร้านไหมครับ
ก
เผื่อฝากไว้ได้
็ ร้านพี่ญานครศรีธรรมราชบายยอหญิงค่ะ
ร้านพี่ญา อ๋อพี่ญาโดยหญิงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นครศรีธรรมราชนะครับอยู่แถวไหนนะครับเผื่อ
ค่ะ อยู่อำเภอเมืองค่ะ
ครับถ้าผ่านไปที่อำเภอเมืองนะครับถ้าเจอป้ายหรืออะไรก็นักท่องเที่ยวก็แวะ
ค่ะ
ซื้อได้นะครับ
ค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับตรงนี้นะครับที่เป็นแบบกิโลนะครับ คือ อันนี้นะครับก็มีขนมปังนะครับมีอื่นๆนอกจากน้ำพริกเนี่ยมีด้วยนะครับแต่ไฮไลท์เลยนะครับบอกเลยว่าอร่อยมากคือน้ำพริกพี่ญานะครับก็มีหลายคนนะครับมา รับไปขายนะครับ ช่วยกันไปเปิดร้านนะครับ เอาชื่อพี่ญาไปโฆษณาได้เลยนะก็จะมีคนซื้อทานเยอะนะครับ นอกเหนือจากของแห้งแล้วเนี่ยมีปลากระป๋องด้วยนะ มีปลากระป๋องด้วยนะครับ
แพ็ค130
แพ็คละ130มีโหลหนึ่งเนาะ
ครับผม
10กระป๋องตกกระป๋องละ13 บาทนะครับแพ็คละ130มีตัวอย่างให้ชิมด้วยนะครับถ้ามานะครับมาชิมดูครับ อันนี้โรงงานมาเอง อ๋อ พอดีก็เลือกของกันจนคอแห้งนะครับหิวน้ำแล้ว เห็นก็ว่ามีอีกอย่างหนึ่งเด็ดที่นี่นะครับก็คือน้ำลำไยนะครับของพี่ญา ที่เป็นขายร่วมอยู่กับพี่ญานะครับในร้านพี่ญาเนี่ย เดี๋ยวขอลองไปชิมหน่อยน้ำลำไยเป็นยังไงครับ แม่คอแห้งอยากกินน้ำลำไยเขาอยู่ตรงไหนล่ะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อ๋อนี่ไง น้ำลำไยนะครับ ปึ๊บ เอา แก้วเท่าไหร่ครับผม แก้วละ20นะครับดูลำไยแน่นๆ2แก้วครับผม พอแวะซื้อน้ำลำไยนะครับเมื่อกี้ ยังไม่ได้ดูละเอียดละเอียดนะครับ ก็แค่ผ่านร้านนะครับนี่อันนี้คือเค้กหน้านิ่มนะครับ10 บาทนะครับโอ้โหดูแค่หน้านะ มีบลูเบอร์รี่นะครับ มะพร้าว นะครับแล้วก็ส้ม นะครับ นะครับ
แล้วก็ตาสิบบาท
เมื่อกี้หมีซื้อไปแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยไปชิม จากที่หมีซื้อไปครับไปชิมหน่อยนี่นะได้แล้วได้แล้วได้แล้วนะเป็นไงบ้างเขาบอกหวานน้อยกลมกล่อม
หวานแล้ว
หวานแล้ว
หวานเยอะด้วย
หวานเยอะเหรอ แม่บอกไม่หวาน
ทำไมมันส่งไม่ได้วะ มือถือฉัน
หวานกำลังดีครับหวานกำลังดี
ทำไมฉันส่ง
เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปคิดเงินกันครับ คิดเงินกันเดี๋ยวขออนุญาต ให้คุณภรรยาถือ2กระป๋อง
แล้วเธอนั้นน่ะ
โอ้โห
ไหวเหรอ
โอเค ครับไปจ่ายเงินกันครับ เดี๋ยวจะได้เขาว่าครบ 3,500 ได้ป้าย ไปขายด้วยนะครับโอเคตอนนี้นะครับเราก็ ของเรา5ถังนะครับ มาต่อคิวนะครับจ่ายเงินที่แคชเชียร์นะ เดี๋ยวมีคนมาจ่ายเงินเยอะมากเลย นี่ครับคิดเงินแล้วนะ คิดเงินแล้วคิดเงินแล้ว โอ้ ของเยอะนะมาเลือกกันได้นะครับอย่าลืมนะ เอาไปเต็มเลย นู้นด้วยตรงนี้ด้วยนะครับ
ไปถ่ายรูปแล้ว
ตอนนี้ก็ซื้อของกันเรียบร้อยแล้วนะครับได้รับป้ายด้วยนะครับยอดถึงอย่าลืมนะครับไปอุดหนุนพวกเราด้วยนะ นี่นะเดี๋ยว ของเต็มเลย เดี๋ยวไปจัดของ นะครับถ้ามีโอกาสก็อาจจะได้ออนไลน์แต่ถ้าขายหมดเร็วขายดีก็อาจจะหมดตั้งแต่ขายที่บ้านแล้วนะครับ
They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you can.